แม่ แม่สิเว้านำ
เด้อ กินข้าวเด้อ กินข้าวตำบักถั่วพุ้น ยามมื้อแลง กินข้าวแลงกับตำบักถั่ว ปิ้งปลา แม่บ่ได้ไลฟ์สด ถ่ายวิดีโอ
แม่ ขาตั้งกล้องมันปรับหม่องคอมันได้นำ
กินข้าว ตำบักถั่วยามมื้อแลง ปิ้งปลาแซ่บเด้อ แต่ว่าหากบ่ได้ใส่บักกอก บักกอกบ่ได้ใส่ <coughs> โอ้ มันหยาคอ ใส่บักกอก <coughs> โอ้ย มันเป็นอิหยัง มันแหดคอ
น้ำบ่
เอาน้ำก็ดีอยู่ ข้าว กินข้าวค่ะ ปิ้งปลา ปลาอิหยัง ปลาขาว ปิ้งปลากับตำบักถั่ว
มีคนช็อตฟีล
แซ่บ กินข้าวแลงนี่ กินข้าวแลง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งยามมื้อเช้านี่น่ะ อุ่น อุ่นเอา มันก็อ่อนเนาะ ช่วงนี้กินข้าวเหนียวแล้ว วิดีโอไหนลงแล้ว ถ่าย กินข้าว บ่มีเวลาถ่ายปานใด ข้าวเหนียว ปั้นข้าวเหนียว
จะอยู่ให้มันด่าก็อยู่ไปเลยนะแม่ ทำอวดดีกันไปเถอะ ไปเลย
มันก็อ่อนดีนะ บ่แข็งปานใด ข้าวมันคนละทุ่งบ่ ข้าวปนมันก็แข็ง ข้าวบ่ปนมันก็อ่อน ปิ้งปลามันยังกอดกัน อันตัวนี้น้อยนี่ก็มากินเบ็ดเบิ่ง ตัวนี้น้อยนี่ จักมาหยัง มันซ่างบ่ย้านตัวใหญ่สวบคอมัน กินเบ็ดเสยตัวน้อยๆ กินข้าว กินข้าว ข้าวตำบักถั่วเด้อ
ขายไม่ได้เลย แล้ววันนี้จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าว
รอไปก่อนเนาะ เผื่อจะขายได้บ้าง
ถ้าเป็นแบบนี้ทุกวัน ตำรวจตายแน่เลยแกรู้ไหม
เดี๋ยวตอนเย็นฉันจะไปหาตำลึงริมรั้วหน่อย เผื่อมันต้องกินกับมาม่า
สมัยเนี้ยมันไม่กินขนมแบบเราหรอก
สำหรับคลิปนี้ก็ ก็เด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวตำบักถั่ว กินข้าวแลง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ